น้องมีนพี่จิ๊บถามจริงๆหนูรู้ตัวไหมว่าหนูหล่อขึ้นหล่อขึ้นหล่อขึ้น รู้ตัวไหมคะ
ไม่รู้ครับไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ใช่
น้องปิงรู้สึกว่าพี่มีนเขาหล่อขึ้นหล่อขึ้นหล่อขึ้นไหมครับ
ครับผม
หล่อโอ้ <laughs> แล้วเขาดูเขาหล่อขึ้นเนาะเขาดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไหมคะ
รอ ใช่รอผู้ใหญ่ขึ้นครับ
ดู smart นะ
สุดๆสุด
เสือดสดแต่หนูก็ยังเป็นน่ารักเหมือนเดิมเสือดสดเหมือนเดิม
ๆเฮ้ยผมไม่น่ารักแล้ว
หล่อ
ผมรอผมรอผมรอ
หนูหล่อใช่ไหมน้องมีนน้องปิงหล่อขึ้นหรือว่า
รอ
หล่อนะหล่อ
รอ
หล่อขึ้นเยอะไหม
อันนี้พี่กิตพี่กิตพี่
เอาจ้
พี่กิต
ใช่
า
พี่กิต
หนูก็ยังหวานยังน่ารักเหมือนเดิมพี่จิ๊บก็มองว่าหนูหล่อหล่อขึ้นทั้งคู่เลยนะคะเดี๋ยวเราทักทายกันแบบนี้นิดนึงนะคะให้หนูทั้งสองท่านน้องมีนแล้วก็น้องปิงค่ะทักทายคนที่อยู่ที่นี่แล้วตอนนี้ก็ชมการถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านด้วยนะคะทักทายที่นี่แล้วก็คนที่ชมทางบ้านด้วยครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสวัสัดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
บ อ่าสวัสดีทางบ้านที่อยู่ด้วย
ใช่ครับ
ดูอยู่ด้วยนะคร
ใช่คัรับผม
บ
ใช่แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะพี่จิ๊บจะบอกว่าตอนแรกพี่จิ๊บก็เตรียมสคริปต์เยอะมากเลยนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมในการพูดคุยแต่ขออนุญาตข้ามสคริปต์นิดหนึ่งนะคะต้องขออนุญาตแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่
อ่าใช่
เออนะคะใคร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 จบใครเพิ่งจบ
นี่ครับ
นี่คือใครพี่มีนเขาเก่งไหม
พี่มีนะครับ ใช่ เก่งครับ
ใช่ไหมเขาเก่งแล้วก็เขาก็เรียนจบด้วย
ใช่ ใช่
ดีใจกับเขาไหม
ดีใจครับเพราะว่าเอาจริงๆผมไม่รู้เลยว่าอีกกี่ปีผมจะได้รับ
อ้าวตายแล้ว <laughs> หนูอะไรของหนูเนี่ยนะคะน้องมีนน้องปิงอีกกี่ปีจะจบก็พูดแบบนี้ต้องให้กำลังใจน้องแล้ว
จบ
จบ
ไหม
ยังไงก็จบยังไงก็จบ
จบ หมายถึง
เออหมายถึงเรียนจบเรียนจบ
อ๋อเรียนจบ
เอ
ครับผม
อ ไอเรานี่ก็พูดถึงเรื่องการเรียนอยู่นะคะเราไม่ได้พูดถึงเรื่องจบอย่างอื่น
ได้
เราจะพูดถึงการเรียนเดี๋ยวหนูอีกอีกแค่แป๊บเดียวก็จบแล้วนะคะพี่จิ๊บขออนุญาตพี่จิ๊บก็ทราบทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าหนูมีของขวัญให้กับพี่มีนเป็น
ตุ๊กตา
ตุ๊กตามีอ่า
ใช่
นะคะพี่จิ๊บถามมานิดนึงแล้วกันเป็นมารยาทหน่อยนะคะพี่จิ๊บอยากรู้นะคะว่าทำไมถึงเลือกเป็นตุ๊กตาหมีเป็นของขวัญให้กับพี่มีนครับ
คือเอ่อไปเดินแล้วมันเห็นพอดี
อ่ะ
ใช่ก็เลยแบบเฮ้ยน่ารักมากแล้วก็คิดว่าตอนแรกอ่ะคิดว่าถ้าถือไปอย่างเงี้ยแล้วเดินไปมันดูน่ารักดีนะแบบเนี้ยแล้วก็อะไรเงี้ยเออ
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
คิดว่ามันดูแบบดูน่ารักไงก็เลย
น่ารักเหมือน
น่ารักเหมือน
เหมือน
เหมือน
เหมือนอ้าว
อ้าว
น่ารักเหมือนตุ๊กตาหมีเวลาเวลาเราให้ของขวัญอะไรใครถูกปะเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่เหมือนคนที่เราให้ปะตุ๊กตาหมีที่หนูเลือกเพราะว่าน่ารักเหมือน
ใช่ มีนอ่า
เอ อ นี่แหละจิ๊บอยากได้ยินแค่นี้นะคะ
โอเค ก็เลยแล้วคือรู้สึกว่ามันใหญ่แต่ใจหนึงก็แบบโอ้ยถ้ามันมาอยู่ในห้องนอนอย่างเงี้ย
อ่า
มันเต็มอ่ะมันเกะกะนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่าแบบมันน่าให้อะไรเงี้ยก็เลยอ่ะให้
อ่า อืม ก็ไปไว้อยากรู้ว่าตอนนี้เจ้าของที่ได้ตุ๊กตาไปเอาตุ๊กตาหมีไปไว้ที่ไหนจ๊ะ
ใช่
ห้องฮะในห้องในห้อง
ห้องมีหลายห้องนะเนาะ
ห้อง
ห้องห้องไหน
ห้องน้ำ
อุ้ย
ล้อเล่นล้อเล่น
อุ้ย
ล้อเล่นล้อเล่น
ไว้ไว้ในห้องนอนนะคะพี่จิ๊บมีสคริปต์อันนี้มีสคริปต์เพราะว่าเหล่าแฟนคลับอยากทราบอันนี้ไม่เกี่ยวเนื่องกับพี่จิ๊บเลยไม่เลยจริงๆหนูเชื่อไหมพี่จิ๊บไม่ได้อยากรู้
ห้องนอนห้องนอนฮะห้องนอน
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อแหละ
เอาเหรอ <laughs> เหรอโอเคพี่จิ๊บขออนุญาตอ่านนะคะพี่จิ๊บขอให้น้องทั้งสองท่านเนี่ยจำลองเหตุการณ์สมมุตินะคะน้องปิงเป็นตุ๊กตาเออสมมติอันนี้อันนี้อันนี้เป็นตุ๊กตาหมีเนี่ยขยับมาด้านหน้าหน่อยลูกนะคะโอ้ยอย่าอย่าหน้ามากโอเคน้องน้องน้องมีนรอแป๊บนึงนะน้องปิงเป็นตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมีหน้าแบบไหนครับตุ๊กตาหมีที่หนูซื้อน่ารักแบบนี้ถูกไหมและถ้าเกิดน้องตุ๊กตาหมีอยู่ในห้องนอนน้อง
ผมไม่เชื่อแหละ
<laughs> มีนเวลาที่เราเจอตุ๊กตาหมีที่น่ารักที่น้องให้มาหนูจะทำไงกับตุ๊กตาหมีครับไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้คือเป็นภาพจำลองหนูจินตนาการว่าในในห้องนอนเราไม่มีใครอยู่เลยอ่ะแบบไม่มีใครอยู่เลยอันนี้คือตุ๊กตาหมีหนูต้องทำหน้าตุ๊กตาหมีด้วยลูกนู่นนู่นหันไปทางพี่มีนลูกมีนหันไปทางพี่มีนครับโอเคตุ๊กตาหมี <laughs> นี่อันนี้หนูต้องไม่มีชีวิตด้วยนะหนูต้องเป็นตุ๊กตาหมีที่ไม่มีชีวิตแต่น่ารักมากไหนลองนี่หน้าเป็นตุ๊กตาหมีแบบน่ารักมากอุ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> ไม่มีชีวิตแต่หมุนรอบตัวเองได้นะคะอ่ะน้องมีนทำยังไงถ้าตุ๊กตาหมีน่ารักขนาดนี้ตั้งอยู่ในห้องนอน
อ่าก็
จำลองเหตุการณ์เอาเรื่องจริงเลยนะเอาเรื่องจริงแบบที่ทุกวันที่ทำอ่ะ
ได้นะ <laughs> ก็เอาตุ๊กตา
ไม่เตะนะห้ามเตะ
ไม่ไม่เตะไม่เตะอยู่แล้วไม่เตะอยู่แล้วก็เอาตุ๊กตาหมียกมาไว้ตรงอ่าปลายเตียงมานั่งด้วยกันแล้วผมก็นั่งเล่น
มีห้าม
PlayStation
ไม่ใช่อันนี้พี่จิ๊บไม่ได้ให้หนูเล่าอืมให้หนูจำลองเหตุการณ์
ก็ใช่ไงนี่นี่นี่เล่นเสร็จใช่ป่ะ
อ่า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 
ชนะว่ะชนะ
เย้
ก็เล่นต่ออุ้ยแพ้แล้วดูดูดู
ตุ๊ก
ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้หนูโอเคพอไปเลิกเป็นตุ๊กตาหมีแล้วโอเคน่ารักมากเอาปรบมือให้กับภาพเหตุการณ์จำลองนิดนึงนะคะน่ารักพอสมควรพอสมควรนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่จิ๊บถามก่อนละกันถามน้องมีนนะคะว่าน้องปิงเคยมีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าบ้างไหมคะเพราะพี่จิ๊บอยู่ใกล้ๆน้องนี่แทบจะไม่มีรูขุมขนเลยนะคะน้องมีนน้องปิงเคยมีปัญหาผิวหน้าไหมคะ
ใช่ ตอนเด็กฮะตอนเด็กเด็กอินเตอร์
อ่า ยังไง
ไม่ไม่ตอนเด็กตอนเด็กเหมือนเป็นฮอร์โมนช่วงฮอร์โมนด้วยเรายิ่งแบบแต่น้องมีความที่แบบอ่าดูแลตัวเองดีอยู่แล้วด้วยครับก็เลยแบบหน้าก็เลยเป็นอย่างนี้
อ่า ครับ นะก็เลยใส่แบบนี้นะคะสรุปก็คือสมัยตอนที่ยังเป็นเด็กๆอันนี้ก็อันนี้ก็ยังเด็กอยู่นะคือเด็กมากกว่านี้ก็คือเป็นสิวนะคะแล้วพี่มีนล่ะ
ใช่ ใช่ใช่
เคยมีเคยลดความหล่อมากกว่านี้ไหม
พี่มีนไม่ไม่พี่ปกติพี่มีนหน้าใสอยู่แล้วแบบไม่ไม่ไม่ค่อยมีสิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไม่มีสิวเลย
พอแต่งหน้าบ่อยๆก็อาจจะแบบมีผดบ้างมี ผื่นๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
นิดหน่อยนะคะก็คือดูแลกันด้วยดูแลเคยดูแลพี่ยังไม่ได้ถามหนูยักหน้าแล้วเหรอ
อ๋ออ๋อ
<laughs> หนูดูแลดูแลพี่มีนเหมือนกันเหรอ
ดูแลฮะ ดูแลฮะ
ดูแลดูแล
ดูแลยังไงคะ
ก็
ก็เนี่ยอะไรอ่ะเออ
เดี๋ยว
เออก็ แบบดูแลอ่ะมันบอกไม่ได้
ดูแลอะไร
อ่ะ
มันเป็นเรื่องความลับเหรอ
ความลับบอกไม่ได้
เอ้ยแต่จำได้เลยจะมีวันหนึ่งที่แบบปิงทาครีมให้มีนเว้ยทาหน้า
อ่าใช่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 
แล้วปิงบอกว่าเอ้ย ทำไมพี่มีนแบบหน้าลื่นมากเลย
เออพี่หน้าหน้าลื่นมากแบบ
คือเป็นความลับ
ลื่น แต่ว่า มืออย่างนี้นะแบบอย่างเงี้ยหน้าพี่มี
อ่าก็คือมีช่วยทาครีมแนะนำครีม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
นะคะแต่วันนี้หนูอยู่ที่ลานกิจกรรมกับ Destiny พี่จิ๊บขออนุญาตแล้วกันนะคะเพราะว่าพี่จิ๊บได้อัปเดตมากับพี่แอฟทักษอรนะคะว่าเราจะมีโปรแกรมที่แนะนำนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของการดูแลสุขภาพขอเวลาสักสามนาทีนะคะได้ไหมคะนะคะพี่จิ๊บมีอย่างแรกแนะนำก่อนเลยก็คือในเรื่องของการ
ได้ฮะ ได้ครับ
reboot ผิวผิวน้องทั้งสองท่านทั้งน้องมีนน้องปิงผิวใสมากนะคะแต่ว่าถ้าวันไหนหนูรู้สึกว่าหนูเจอมลภาวะแสงแดดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะ reboot ผิวให้ให้สวยขึ้นดูดีขึ้นออร่าสุขภาพดีแนะนำกับสูตรนี้นี่สูตรนี้เลย Super White ดี เอ็น เอ ค่ะนะคะที่เป็นสารสกัดค่ะนะคะจากทับทิมช่วยในเรื่องของอุ๊ยอุ๊ยตัวไหนดีตัวไหนดีนะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยนะคะในเรื่องของการลดความหมองคล้ำนะคะ